ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตื่นแต่เช้าออกมาเบิ่งหมอก ขณะนี้อยู่ที่พักภูทับเบิกเนาะค่ะเนาะ ตื่นแต่เช้ามาเบิ่งหมอก ตอนนี้หมอกเต็มไปหมด มองบ่เห็นเลยที่พักกะจองยากหายากเลยค่ะ เพื่อว่าสิได้หม่องที่ว่ามีหมอกเยอะๆ นี่แหละค่ะ ตื่นขึ้นมาตี 5 มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ มองไปไสก็บ่ทันได้เห็นเนาะค่ะ ตี 5 ตี 5 กว่าๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย เสียงรถ จะว่าแล่นอยู่ไสมืดตื้อๆ อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน หมอกมันคือคักคือแน่ แต่มารอบนี้หมอกคักเลย มองบ่เห็นจักหม่อง อันนี้ลูกชายนอน นอนตรงนี้ แม่นอนตรงนี้ คุณตาเทพนอนอยู่ บ่มาเบิ่งหมอกนำกันเลย แต่ละหลังนะคะ แถวนี้มีอยู่ประมาณ 10 หลัง โอ้ เสียงรถเสียง อยู่ในสายหมอกเลย โอ้ แล้วก็ว่าเป็นหยังคนคืออยากมาเบิ่ง เป็นหยังคนคืออยากมาสัมผัส มันก็บ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็เป็นท่งเป็นท่าเป็น มันแตกต่างกับตรงที่ว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ปานว่าอยู่บนอากาศ ปานว่าอยู่เทิงฟ้า อยู่สวรรค์ ปานว่าเฮาขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเลย บ่ต้องไปย่างหาเบิ่งหมอกยากเลยนี่ เพราะว่าลูกชายจองหม่องที่ว่าหุบเขา หรือว่าหม่องจุดที่มีหมอกมากที่สุดเลย โอ้ ดีใจ ลูกชายเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ รู้จักหม่องว่าสิพาแม่มาอยู่จุดใดยังค่อยสิมีหมอกหลาย บ่ต้องตื่นขึ้นฟ้าวไปเบิ่งหมอก ขณะนี้ก็คือตี 5 กว่าเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะ 6 โมง รอว่าให้หมอกจางจักหน่อย กะจั่งสิถ่ายอีกเนาะ หมอกเยอะมาก จนถ่ายอะไรไม่เจอเลย เห็นรถหนึ่งคันจอดอยู่นี่ รถเฮาก็จอดอยู่ข้างบนพุ้นล่ะค่ะ เบิ่งเพิ่นกำลังสร้างอีกอยู่พุ้น บ่แม่นกล้องฉันมั่วเด้อค่ะเด้อ มันเป็นหมอก หมอกเยอะมากเลย อันนี้เฮามาเช่าอยู่ดอยหมอก เอิ้นว่าดอยหมอก นี่หม่องนอนก็ดีอยู่ดอก บ่หนาว อากาศเย็นสบาย บ่หนาว นอนโดม จองอาคารบ่ได้ เต็มหมด คนมาหลายคักหลายแหน่ นี่ป้ายเพิ่น นี่ป้ายเพิ่นชื่อว่าดอยหมอก ดอยหมอก มีห้องน้ำส่วนตัว มีห้องน้ำส่วนตัว โอ้ งามคักเลย เพิ่นกำลังสร้างตึก อย่างดีเลย มารอบหลังคือสิแล้วตึก ห้องพักนี่อย่างดี นี่รถลูกชายพามา พาเดินทางด้วยความปลอดภัย เมื่อวานเที่ยวเมิดมื้อเมิดเว็น เอาซื้อเอาเด้อหวย 8723 เบิ่ง โฆษณาสิถ่ายรูปเขาจัดให้ ถ่ายรูปเป็นนางแบบเมิดมื้อเลย เดินไปทางใดก็ทันได้เห็นดอกค่ะ บ่ทันได้เห็นหนทางเลย อยู่ท่ามกลางหมอกเลย เบิ่งถนน ถ้าแม่นฉันมาเอาเองก็มาบ่ได้ดอก ถนนสั้นคักสั้นแหน่ เบิ่ง ไผสิกล้าขึ้นขี่น่ะ ผู้หญิง อันตรายคักเลย เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดสองชั้นสามชั้นขึ้นไปพุ้นนี่บ่ เอ้ย เฮ็ดยาก เป็นตาเฮ็ดยาก บ่คือเฮ็ดเฮือนบ้านเฮาเด้อค่ะ พุ้น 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 หาสวรรค์ ผู้ใดก็อยากหาหม่อง ป๊าด ครั้งนี้เป็นครั้งที่สุดยอดเลย บรรยายบ่ได้เลย มันอยู่ในหุบเลย มันอยู่ในสายหมอก แต่ขับรถยาก แต่ขับรถยาก อันตรายเนาะค่ะ เบิ่ง แต่ว่าบ่หนาวเลยค่ะ บ่หนาว ฉันก็บ่ได้ใส่หยัง หมวกฉันก็บ่ได้ใส่ ฉันย่างออกมาเบิ่งว่ามันสิหนาวบ่ บ่หนาวเลย ไม่หนาว ไม่หนาวนะคะ มันมีรถขึ้นมา มอเตอร์ไซค์ก็เป็นตาหัวสักกิ้งดิ้งลงไป โอ้ รถขายของ ปูน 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 แหม เห็นหง ปูน เพิ่นชำนาญเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นคนแถวนี้ แต่ว่าฉันบ่กล้าขับแล้ว ฉันย้านมันเตลิดลงไปพุ้น <laughs> เออ โอเค โอเคนะคะ เอาให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอีกสักหน่อย ค่อยชมใหม่ อยากเชิญชวนให้มาเบิ่งนำกันล่ะค่ะ เชิญชวนให้มาเบิ่งนำกัน เพิ่นมาเบิ่งหมอก เอาเว้าง่ายๆ บ้านเฮามันบ่มีหมอกแบบนี้ ภูทับเบิกเด้อค่ะเด้อ สถานที่คือภูทับเบิก ช่วงเดือนตุลา หน้าหนาวตุลาพฤศจิกาบ่ มันสิ อันนี้เพิ่นบอกว่าหัวแต่สิเริ่มหนาวช่วงนี้ล่ะค่ะ ฉันก็มาถืกพอดีเลย ลูกชายก็จัดให้เลย จับจอง แต่เมื่อวานก็ไปหาชม คนก็มาหลายคักเลยค่ะเด้อ โอ้ย อากาศดีคักเลย โอเคค่ะ พบกับคุณยายแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มันบ่เห็นหงในการถ่ายภาพค่ะ คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ